นี่ลอยเอ่ยก่อน ไม่ต้องเลย ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอ รอทำไม รอทำไม ตอนลอยทำไม ไม่มีคนหาร ไม่มีคน
อ่ะ เดี๋ยวจะสอนเพลงไก่
ไก่ไก่ไก่เอ้ยไก่เอ้ย
ไก่ไก่ไก่ตัวเล็กตัวใหญ่ พากันไป เพื่อหากิน บ้างก็ร้องบ้างก็บิน มามามาเรามาดูไก่อ่ะทีนี้โน้ต ให้ฝึกรัวแบบนี้ครับนักเรียนมีโด โดฝั่งซ้าย กับฝั่งขวาคู่กัน รัวแบบนี้ครับลูกดูดูดู รัวแบบนี้นะ โด ทำเลยลูก ต่อไปมี ต่อไปซอนตรงกลางซอน อ่ะทีนี้ทำโน้ตตามนี้ลูกโน้ต ฟังก่อนนะ โด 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 สามครั้งนะหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม ต่อไปมีครั้งเดียวลูก มี แล้วก็ซอน ซอน แล้วก็มี แล้วก็โด อ่ะทีนี้ดูครูเต็มๆในวรรคแรกนะครับเป็นอย่างนี้ลูก โด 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 มี ซอนมี โด โน้ตก็คือโดโดโดมีซอนมีโด ท่องดิ โด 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 มีซอนมี โด โดโดโดมีซอนมีโดอีกครั้งหนึ่งหนึ่งสองสามโด โด โด มีซอนมี โดเอาอีกท่อง โด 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 มีซอนมี โดเทียบกับเนื้อเพลง ไก่ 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 ตัวเล็กตัวใหญ่โน้ต โด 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 มี ซอนมี โด อ่ะพร้อมกันลูกโดโดโดมีซอนมีโดลองตีดูนะหนึ่งสองสาม โด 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 มี ซอนมี โด ได้ไหมได้ไหมพอได้ไหม เฮ้ยตกใจหมด พอได้ไหมพอได้ไหม อ่ะลองดูลูกโดโดโดหนึ่งสองสาม โด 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 มี ซอนมี โด มิกโดอย่างนี้ลูกโดอย่างนี้มิกโดอย่างนี้ลูกคู่กัน ดอเด็กกับดอเด็กอ่ะพร้อมครูลูกหนึ่งสองสาม ใครทำ
แพง
ฮะ
มันหล่นมาเองอะ
มันหล่นมาเองไม่ได้ลูกต้องมีคนทำ
แพ้โอ้แพ้ไปขอสามทีไม่หล่นเลยอะ หนูว่าแล้วหนูก็กระโดดมาแล้วมันก็หล่นอะครู
ไหว้เลยไหว้เลย
อ่ะ
ใจหายใจคว่ำหมดเลยบ้าง
ตกใจทั้งห้องเลยเนี่ย
โอ้
อ่ะต่อลูก
ไม่เอาเลย
อ่ะโดโดโดนะหนึ่ง
อ้าวหลุดเลย
สอง
ไม่ เกี่ยวไง
พร้อมไหมพร้อมไหมลูก
ฮะ
มิกพร้อมยังลูกพร้อมยังลูก
หลุดเลย
อ่ะพร้อมกัน ที
เฮ้ย
มาดูลูกเดี๋ยวทำให้ได้เดี๋ยวทำให้ได้
หลุดเลยกู
เดี๋ยวใส่ได้ เดี๋ยวทำให้ได้ดูไปด้วยนะ
โอ้
หนึ่งสองสาม เอางี้ดีกว่าให้ท่องพร้อมทำกลางอากาศไปกับครูก่อนยังไม่ให้ทำจริงเดียว
ประมาณนี้ได้ไหมครู
ได้เข้าใจ ทำมือธรรมดาพอลูกทีไม่ต้องไม้ใหญ่ขนาดนั้น
โอเคค่ะ
อ่ะ พร้อมกันนะกลางอากาศก่อนนะไม่ตีขิมนะยังไม่ตีนะท่องด้วยนะครับ บอกว่ายังไม่ให้ตี กลางอากาศนะครับ ท่องนะดูครูไปด้วยท่องไปด้วยหนึ่งสองสาม
เฮ้ยมาทำไมอ่ะ
มี ซอนมี เอาอีกหนึ่งสองสาม มี ซอนมี ขออีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสาม มี ซอน มี โดรัวกี่ครั้งตอนแรก ทีนี้ตีจริงลูกทำพร้อมกันหนึ่งสองสาม ได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้ป่ะ อ่ะแล้วนี่ลองทำเอง ครูไม่ท่องโน้ตให้ฟังจะทำได้ไหม หรือให้ท่องก่อน
ไม่ต้องท่องค่ะ
อ่ะไม่ต้องท่องนะลองดูนะหนึ่ง สองสาม เอาเป็นว่าให้ครูท่องก่อนดีกว่าพร้อมทำพร้อมไปกับครูท่องนะหนึ่งสองสามโด โด โด มี ซอน มี โด ใหม่นะหนึ่งสองสาม โด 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 มี ซอน มี โด ขออีกหนึ่งสองสามโด โด โด มี